สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เชื่อผมไม่มีผิดหวัง สินสมุทรฟันธงตะวันฉาย คว่ำโจ ป้องบัลลังก์มวยไทย ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 สินสมุทรสวมบทอาจารย์อ่านเกมขาดยืนยันว่าตะวันฉายจะย้ำชัยชนะเหนือโจได้แน่นอน ในคู่เอกศึกใหญ่ ONE 167 วันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนี้ สำหรับเจ้าของฉายาอควาแมนแดนสยามมีความสนิทสนมกับทางตะวันฉายเป็นอย่างดี หลังเจ้าตัวร่วมถึงแก๊งเพื่อนสนิทร่วมค่ายเวนอมอย่างปตทวรุจิวงศ์และนาบิลอานานเคยยกพลบุกมาที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เพื่อเข้ามาเป็นคู่ปล้ำช่วยกันลงนวม ทวนเชิงเสริมแกร่งกันให้กับทางตะวันฉาย ก่อนมีโปรแกรมขึ้นชกไฟต์สำคัญอยู่บ่อยครั้ง โดยสินสมุทรให้มุมมองว่า ตะวันฉายมีอาวุธแข็งที่น่ากลัวและเป็นมวยฝีมือดี แม้ศึกนี้จะเป็นการแข่งขันในรูปแบบการใช้นวมเล็ก ซึ่งสุดท้ายแล้วอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ผมยังมองว่าตะวันฉายมีความครบเครื่องมากกว่าโจ ที่สำคัญคือครั้งนี้ไม่ใช่การแข่งขันคิกบ็อกซิ่ง และตะวันฉายก็ถนัดในกติกามวยไทยมากกว่าชัดเจน ภาพรวมไฟต์นี้ทั้งสองคนน่าจะสู้กันออกมาได้สนุก มีโอกาสที่แฟนมวยทุกคนจะได้เห็นเกมจบแบบไม่ครบยก ซึ่งในฐานะที่ผมสนิทกับตะวันฉาย โตมาด้วยกันที่พัทยาทำให้เลือกผู้ชนะในไฟต์นี้ ผมยังคงมองว่าตะวันฉายมีโอกาสเป็นฝ่ายได้รับการชูมือมากกว่าครับ ทั้งนี้การเจอกันภาคแรกของตะวันฉายและโจเกิดขึ้นในศึก ONE Fight Night 15 เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าตะวันฉายเดินลุยเปิดหน้าแลกอาวุธสู้กับโจ ที่รับบทมวยแทนซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ได้สนุกสูสี ก่อนสุดท้ายจะเป็นตะวันฉายที่ชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์น่าสนใจว่าการกลับมาวัดฝีมือกันอีกครั้งในรูปแบบมวยไทย บทสรุปจะเป็นอย่างไร แฟนกีฬาสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดศึก ONE 167 ผ่านทาง watch.onefc.com เริ่มคู่แรกเวลา 7 นาฬิกา ส่วนทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย รับสัญญาณสดเวลา 10 นาฬิกา และสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดชมกันเด็ดขาดนะครับ